สวัสดีครับรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้วัน เพื่อวันพุธที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับ วันนี้ผมมีแรงบันดาลใจ อยากจะ นำบทความสองบทความนะครับ ของ หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ กับไทยโพสต์ซึ่งพูดถึงความใกล้ชิดของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านใหม่ก็คือท่าน มาริษ เสงี่ยมพงษ์ครับ ซึ่ง ได้รับการโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ จาก The Reporter ครับนี่ฮะ นี่ครับ โปรดเกล้ามาริษ รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ อายุ หกสิบหก แล้วนะครับแม่แต่หน้าตานี่ยังดูเด็กมากเลยนะครับครับ ก็จะเป็นบทบทความที่วิเคราะห์ความใกล้ชิด ของท่านมาริษกับ ท่านทักษิณชินวัตร จากกรุงเทพธุรกิจฉบับวันนี้และไทยโพสต์ฉบับเมื่อวานนี้นะครับ ผมขอเริ่มจากกรุงเทพธุรกิจวันนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าการเมืองหน้าด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ก็จะมี ติดดาบนายกสกัดรัฐประหารแต่ว่านี่ฮะสามสิบปี ทูตปูคู่กายทักษิณ จากพลังธรรมถึง เพื่อไทยนะครับ จากพลังธรรมถึงเพื่อไทย แล้วก็ ตรงบทความก็จะ ที่จะอ่านให้แฟนรายการฟังนะครับ ตรงบทความ คืออ่านสนุกแหละ แล้วก็จะได้เห็น ที่มาที่ไป ในสายสัมพันธ์นี้ ว่าทำไมถึงแทนท่านปานปรีได้แบบ เรียกว่าไร้รอยต่อเลยแล้วกันนะครับ งานนี้ กรุงเทพธุรกิจอ่ะ ผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ กรุงเทพธุรกิจ อ่ะ นี่ครับ สามสิบปีคู่กาย ทักษิณจากพลังธรรมถึงเพื่อไทยนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ท่านมาริษเข้าพบท่านนายกเศรษฐาเมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ขอบคุณกรุงเทพธุรกิจครับ ยุคไทยรักไทยเฟื่องฟูมีชายสองคน ที่เป็นเงาติดตามตัวทักษิณนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ ทูตปู มาริษ เสงี่ยมพงษ์นะครับ สามสิบ ปีที่รับใช้มาตั้งแต่พลังธรรมไทยรักไทยและเพื่อไทย จึงอย่าได้แปลกใจ หากวันนี้เขาจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแทนปานปรี เล่ากันว่าในบ้านจันทร์สองล่าช็อกกับข่าวดร.ตั๊ก ปานปรีย์ พหิทธานุกร ลาออกจากรัฐมนตรี ต่างประเทศแบบกระทันหัน พอตั้งหลักได้พอตั้งหลักได้ ขนาดบ้านจันทร์สองล่านี้ เขายังวิเคราะห์ว่าช็อกเลยนะครับแม่ทำไม ท่านปานปรีลาออกซะแบบกระทันหันพอตั้งหลักได้จึงโยนชื่อ มาริษ เสงี่ยมพงษ์เป็น ว่าที่เจ้ากระทรวงบัวแก้วคนใหม่ออกสู่สาสาธารณชน คนในพรรคเพื่อไทยทราบดีว่า ทูตปูมาริษ เสงี่ยมพงษ์มาช่วยงานเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่แรกๆแต่มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการคือที่ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศของท่านปานปรีนะครับและเพิ่งพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ที่ผ่านมาหลังดร.ตั๊กลาออกแบบสายฟ้าแลบ วันที่นายกเศรษฐาแถลงขอโทษดร.ตั๊กปานปรี ได้ส่งซิกว่าเพื่อไทยเตรียมสรรหา รัฐมนตรีบัวแก้วคนใหม่ โค้ดคำพูดอยู่ในวงการทูตแวดวงการเมืองทำงานข้างหลัง พรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดอันนี้ไปต่อหน้าแปดนี่นะครับขออนุญาตอ่านเลยนะฮะ ทำงานเพื่อไทยมาโดยตลอด ทำให้คนนึกถึง นพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและทูตปูมาริษ ตัวเต็งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ในที่สุดเศรษฐา ได้เคาะชื่อทูตปู ที่โปรไฟล์การทำงานในอดีตอาจไม่เลิศหรู เท่ากับดร.ตั๊กปานปรีแต่ก็ตอบโจทย์ทักษิณชินวัตร เพราะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เริ่มต้นที่พรรคพลังธรรมสมัยรัฐบาลชวนหนึ่งพลตรีจำลองศรีเมืองหัวหน้าพรรคพลังธรรม ได้ชักชวน ทักษิณ อัศวินขึ้นลูกที่สามเข้ามารับตำแหน่ง รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับเวลานั้นมาริษ เสงี่ยมพงษ์ เป็นข้าราชการหนุ่มทำงานที่กรมสารนิเทศกระทรวงบัวแก้วกระทรวงบัวแก้วก็คือกระทรวงต่างประเทศได้ส่งทูตปู ไปเป็นทีมงานหน้าห้องทักษิณ แม้ทักษิณจะอยู่ในช่วงจะอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศช่วงช่วงช่วงสั้นๆนะครับ แต่ก็ประทับใจฝีไม้ลายมือในการทำงานของราชการรุ่นใหม่ไฟแรงคนนี้ ช่วงที่ทักษิณเตรียม การก่อตั้งพรรคไทยรักไทยทูตปูก็ยังติดต่อกับ นักธุรกิจโทรคมนาคมคนดังและเป็นที่ปรึกษาในการให้ข้อมูล เรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศ กระทั่งทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับทูตปู ได้เข้ามาประจำการหน้าห้อง นายกรัฐมนตรีตึกไทยคู่ฟ้าในฐานะสตาฟการเมือง ที่ทำหน้าที่ดูแลต่างๆโดยเฉพาะด้านการต่างประเทศ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว ยี่สิบสาม ปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ รัฐบาลไทยรักไทยหนึ่ง นักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล ไทยรักไทยนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลไทยรักไทยจะคุ้นเคยกับพี่ปู เป็นอย่างดีเพราะนายกทักษิณ มีคนติดตามเป็นเงาตามตัวอยู่สองคน หนึ่งคือผดุงลิ้มเจริญรัตน์ และมาริษ เสงี่ยมพงษ์ ทั้งคู่ เสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวของทักษิณ หลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทูตปูก็กลับไปทำงานกระทรวงบัวแก้ว และเว้นว่างจากทำเนียบไปอีกหลายปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายก ทูตปูมาเป็นทีมงานด้านการต่างประเทศให้ยิ่งลักษณ์แต่ทำงานหลังฉาก ในทำเนียบรัฐบาล ไม่ได้เดิน ตามเป็นเงาเหมือนสมัยทักษิณ เหตุที่ทูตปูมาริษไม่ได้ทำงานที่กระทรวงต่างประเทศเต็มตัว ต้องมาทำงานการเมืองในรัฐบาลทักษิณ และรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ทำให้เส้นทางการรับราชการในกระทรวงบัวแก้ว ไม่ได้เป็นทูตในประเทศใหญ่ๆและเกษียณอายุราชการในตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงออตตาวา ประเทศแคนาดานะครับ เมื่อพิจารณาประวัติการทำงานของมาริษ เสงี่ยมพงษ์ ย่อมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ธรรมดา หากไปเปรียบเทียบกับดอกเตอร์ตั๊กปานปรี ทูตปูมาริษเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศจะได้รับการตอบรับจากข้าราชการ บัวแก้วมากน้อยแค่ไหนคงไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับรัฐบาลเพื่อไทย เนื่องจากบทเรียนจากรัฐบาลไทยรักไทย พลังประชาชนและเพื่อไทยสไตล์การบริหารประเทศแบบเถ้าแก่ใหญ่ ต้องการรัฐมนตรีต่างประเทศที่กล้าได้กล้าเสีย และรับคำสั่งโดยตรง โดยไม่ต้องสื่อสารทางอ้อมเหมือนกรณีปานปรี ทั้งหมดนี้ทูตปูจึงตอบโจทย์บ้านจันทร์ส่องหล้าด้วยประการทั้งปวงเพราะเห็นกันมาตั้งแต่เป็นข้าราชการ รุ่นหนุ่มไฟแรงนะครับ นี่คือบทวิเคราะห์ของ กรุงเทพธุรกิจ ในวันนี้เลยนะครับ วันพุธที่หนึ่งพฤษภาคม แต่กลับไปที่ ในส่วนของ ไทยโพสต์นี่ไทยโพสต์อันนี้ผมเห็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้อ่านให้กับแฟนรายการ ฟังนะครับอันนี้ก็คือ ของวันพุธที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนายกขอโทษปานปรีนะครับ นายกขอโทษปานปรีแต่ว่าข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ก็จะเห็นว่า จากสลานลมถึงตึกไทยคู่ฟ้าทูตปูเลขาส่วนตัวทักษิณสู่ ตัวเต็งรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ อันนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์ของเขานะครับ ของไทยโพสต์ นี่ในหน้านี้ เดี๋ยวผมจะอ่านให้แฟนรายการฟังก็น่าสนใจครับ ในส่วนของกรุงเทพธุรกิจเป็นของเนชั่นก็จะ ก็จะไม่ เขาเรียกว่าจะจะไม่ใส่สีตีข่าวเยอะนะ จะไม่อัดจะไม่ รุนแรงจะไม่ดราม่าเยอะ แต่ในส่วนของไทยโพสต์นี่ ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกสลิ่มหัวเหลืองเลยนะครับตรงข้ามกับรัฐบาล เพื่อไทยอยู่แล้วตรงข้ามกับรัฐบาลทักษิณอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูบทวิเคราะห์ของไทยโพสต์กันบ้างนะครับ ไทยโพสต์ ผมเห็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแม่ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ ไทยโพสต์ไทยโพสต์ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ ขอบคุณไทยโพสต์นะครับ ทักษิณชินวัตรหัวหน้ารัฐบาลและเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีใช้เวลาแค่หนึ่งคืน ก็เคาะออกมาแล้วว่าจะดันทูตปู มาริษ เสงี่ยมพงษ์อดีตทีมงานหน้าห้องนายกรัฐมนตรีตึกไทยคู่ฟ้า สมัยทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เสมือนเลขานุการส่วนตัว ทักษิณมาโดยตลอดหลายปีในช่วงที่ทักษิณเป็นนายก โดยเฉพาะเวลาทักษิณไปราชการต่างประเทศมาริษเป็นข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ ซึ่งทักษิณ ขอตัวมาช่วยงาน ราชการที่ทำเนียบรัฐบาลก็ยิ่งมีบทบาท สำคัญในการประสานงานต่างๆไทยโพสต์วิเคราะห์ต่อนะครับบอกว่าโดยมีสตอรี่เรื่องเล่าในวงการทูตและวงการเมือง ระหว่างทักษิณกับทูตปูว่า ทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในช่วงที่ทักษิณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ในโควต้าพรรคพลังธรรมในยุคของ ชวนหนึ่งซึ่งแม้ทักษิณจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้ไม่นาน แต่ตอนที่นั่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็ทำให้ทักษิณรู้จัก และประทับใจการทำงานของราชการข้าราชการรุ่นใหม่ ของกระทรวงต่างประเทศ หลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือมาริษ ข้าราชการรุ่นใหม่ไฟแรงของกระทรวงบัวแก้ว ที่กระทรวงต่างประเทศส่งมาริษมาเป็นทีมงานหน้าห้อง ทักษิณสมัยกระทรวงต่างประเทศยังอยู่ที่ วังสรานลมนะครับก่อนจะย้ายไปแถวพระรามหกในปัจจุบัน และหลังจากนั้นทักษิณ กับมาริษก็ยังติดต่อกันเรื่อยมา โดยมีข่าวว่ามาริษถือเป็นทีมงานที่ปรึกษา ในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการต่างประเทศกับทักษิณมาโดยตลอด จนกระทั่งหลังเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทักษิณ เข้ามาเป็นนายกก็เลยดึงมาริษจากกระทรวงต่างประเทศ มาช่วยงานที่ทำเนียบรัฐบาล เป็นสตาฟการเมืองทีมงาน หน้าห้องที่ตึกไทยคู่ฟ้า ทำหน้าที่ดูแลเรื่องต่างๆโดยเฉพาะด้านงานต่างประเทศ รวมถึงคอยติดตามทักษิณตลอดเวลารวมถึงตอนที่ทักษิณถูกคมช.ทำรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ทักษิณไปประชุมที่ ยู เอ็น สหรัฐก็มีทูตมาริษติดตามไปด้วย โดยเป็นที่รู้กันในช่วงวันว่าเลขาคนสนิทที่ตามทักษิณ มีสองคนคือพดุงลิ้มเจริญรัตน์ มาจากคุณหญิงพจมานชินวัตร บ้านจันทร์สองล่าแต่ทูตทูตปูมาริษคือสายตรงของคนทักษิณ เอ๊ะถ้าดูจากตรงนี้นี่ถ้าดูจากตรงนี้ กรุงเทพธุรกิจน่าจะเอาจากไทยโพสต์ไปนะถ้าดูจากตรงนี้นะครับเพราะดูข้อเขียนแล้วคล้ายๆกัน แต่ว่าแต่ว่าอาจจะมีการปรับแต่งหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเทียบวันแล้วเนี่ยไทยโพสต์รายงานก่อนนะ ซึ่งต่อนะครับกลับไปที่ไทยโพสต์นะซึ่งด้วยการที่มาริษไม่ทำงานที่กระทรวงต่างประเทศ เต็มตัวเพราะต้องมาอยู่กับทักษิณ ร่วมหกปี ตอนนายกทักษิณ แล้วก็ตอนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกก็มีข่าวว่ามาริษมาเป็น ทีมงานด้านต่างประเทศ ที่ทำเนียบรัฐบาล ทำให้ยิ่งลักษณ์ ทำงานให้ยิ่งลักษณ์คนหนึ่งแต่ทำงานหลังฉากไม่ได้ออกหน้า คอยเดินตามเหมือนสมัยทักษิณนี่ ข้อความนี่คล้ายกันเลยแสดงว่ากรุงเทพธุรกิจเอาจากตรงนี้ไปนะ จุดนี้ทำให้เห็นเส้นทางการราชการในกระทรวง ต่างประเทศของมาริษจึงไม่ได้เป็นทูตในประเทศใหญ่ๆอ่านี่เป๊ะเลยเห็นไหม เป๊ะเลยกรุงเทพธุรกิจเอามาจากนี่เองเอามาจากไทยโพสต์ ที่วงการทูต เรียกว่าทูตเกรดเอเช่นสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นรัสเซียอังกฤษ ทั้งที่เป็นคนใกล้ชิด ของสองอดีตนายกรัฐมนตรี ทักษิณกับยิ่งลักษณ์ เหตุที่เพราะเหตุที่ต้องมา คอยตามนายกเลยทำให้ประวัติการเป็นทูตของมาริษ เลยถูกมองว่าโปรไฟล์ค่อนข้างธรรมดา เพราะไม่ได้อยู่ในประเทศใหญ่เช่นอดีตเอกอัครราชทูต อันนี้อันนี้ที่แกเคยไปอยู่นะ อยู่กาฐมาณฑุนะครับที่เนปาล อยู่ที่ ออสเตรเลียนะครับแล้วก็เป็นทูตที่ ฟิจินะครับทำให้ ประวัติการทำงานย่อมเทียบไม่ได้กับ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ก่อนหน้าที่เป็น ข้าราชการกระทรวงบัวแก้วมาก่อนหน้านี้เช่น เช่นใครเดี๋ยว เช่นท่านดอนปรมัตถ์วินัย เคยเป็นทั้งทูตที่สหรัฐแล้วก็ที่จีนเป็นต้น เลยทำให้มีการตั้งคำถามพอสมควรว่าหากมาริษ มาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศจะได้รับการยอมรับจากข้าราชการกระทรวงบัวแก้ว โดยเฉพาะพวกวงการทูตในต่างประเทศแค่ไหน อย่างไรก็ตามหากมาริษเข้าไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศตามที่มี กระแส ข่าวเขาไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเพราะที่ผ่านมาแปดเดือน มาริษ มา ตอนที่ตอนนี้เกษียณอายุราชการแล้วคอยทำงานช่วยเศรษฐามาหลายเดือน แล้วก็ยังมีหน้าที่หลัก ที่กระทรวงต่างประเทศก็คือการเป็น ที่ปรึกษา ที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศให้กับปานปรี ซึ่งมีตำแหน่งอย่างเป็นทางการแต่เพิ่งพ้นจากตำแหน่ง เมื่อวันอาทิตย์ ที่แปดที่ผ่านมาหลังจากปานปรีลาออกนี่เหมือนกับ ข้อความใน กรุงเทพธุรกิจเลยนะครับ แต่ก็จะทำงาน ให้ได้ ห้องทำงานโต๊ะทำงานที่ใหญ่ขึ้น เพราะจะย้ายจากห้องทำงานที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ หากข่าวลือ จะเป็นรัฐมนตรี ต่างประเทศคนใหม่เป็นข่าวจริงอืมอันนี้ก็คือ เมื่อวานยังไม่ได้โปรดเกล้าวันนี้โปรดเกล้าแล้ว ดังนั้นด้วยการที่อยู่กระทรวงต่างประเทศมาแปดเดือนแล้ว ทำให้มาริษเข้าไป เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็สามารถทำงานต่อจากปานปรีได้เลยครับไร้รอยต่ออันนี้ผมพูดเองไม่ต้องมานับหนึ่งใหม่ รวมถึงความคุ้นคุ้นเคยกับข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้เลยทำให้กระแสข่าวรายชื่อตัวเต็งแคนดิเดตรัฐมนตรี ต่างประเทศที่ลอยออกมาตั้งแต่วันที่แปดหลังปานปรีลาออกไปไม่กี่ชั่วโมง ก็มีหลายรายชื่อเช่น นพดลปัตมะสสปาร์ตี้ลิสต์ เพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศประธานคณะกรรมาธิการปัจจุบันท่านนพดลเป็นประธานคณะกรรมาธิการ ต่างประเทศนะครับ เอ่อเป็นอดีตทนายความส่วนตัวของทักษิณ และมีอีกชื่อหนึ่งขึ้นมาก็คือกันตทีสุภมงคลอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศในสมัยทักษิณชินวัตรที่สนิทกับทักษิณอย่างมาก เพราะเคยอยู่พรรคพลังธรรมมาด้วยกัน สมัยทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม แต่ก็ไม่วายมีชื่อ เข้ามาด้วยแต่ติดปัจจุบันอายุมากเพราะอายุ เจ็ดสิบสอง แล้ว พิชัยนริตพันธ์อดีตรัฐมนตรี พลังงาน รัฐชาลีจันทร์หรือเจ้าของฉายาทูตนอกแถวที่ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย หลังก่อนหน้านี้เป็นพวกเคลื่อนไหวกับม็อบสามนิ้วนะครับ และก่อนหน้านี้มีตำแหน่งทางการคือ ทางการเมืองในรัฐบาลคือเป็นที่ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศจักรพงษ์ แสงมณีต่อแต่พอจักรพงษ์ย้ายไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ทำให้ ทูตนอกแถวพ้นจากตำแหน่งไปด้วย ก็ยังมีชื่อสอดแทรกในแวดวงการเมืองขึ้นมาอีก รวมถึงมีชื่อ ลือกันมาตลอดทั้งวันที่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเช่น ศรีหศักดิ์พวงเกียรติแก้วอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศที่ปัจจุบัน เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ ณลินีทวีสินผู้แทนการค้าไทยเป็นต้น เรียกได้ว่ามีชื่อลอยมาเกือบเกือบเกือบสิบชื่อแต่สุดท้ายพอเศรษฐา นายกบอกว่าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอยู่ในแวดวง ทูตวงการเมืองทำงานข้างหลังพรรคเพื่อไทยมาตลอด ก็เลยทำให้เหลือแค่สองชื่อ ก็คือนพดลกับมาริษแต่สุดท้าย ว่ากันว่าทักษิณเศรษฐาเคาะเอาทูตปูมาริษ เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ แต่สุดท้ายชื่อนี้จะพลิกหรือไม่ก็ต้องลุ้น หาก แต่ แต่หากข่าวลือ เป็นข่าวจริงก็ต้องถือว่ารัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ที่ชื่อมาริษ เป็นอะไรที่ยิ่งกว่าสายตรงทักษิณเสียอีก ทำให้การสั่งงานด้านการต่างประเทศของทักษิณที่จะไปยังมาริษทำได้คล่องตัวมากกว่าปานปรีอย่างแน่นอน ถ้าวิเคราะห์มาอย่างนี้ก็เห็นด้วยเลยนะครับสายตรงจริงๆเลย เรียกว่ารู้จักมาอย่างยาวนานแล้วก็ เหมือนกับเป็นเลขาของท่านทักษิณนะครับเอาละครับก็ ตอนนี้ทุกอย่างก็ ปรากฏชัดเจนออกมาแล้วว่า ท่านมาริษ เสงี่ยมพงษ์เป็นโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วนะครับ ขอบคุณทั้งกรุงเทพธุรกิจและขอบคุณทั้งไทยโพสต์ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ